รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ซึ่งอยู่ในวาระวันแม่แห่งชาติที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะได้หยุดกันต่อเนื่องมาพร้อมข่าวดีประเดิมสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเมื่อรอบวันที่ผ่านมาสามารถบรรลุข้อตกลงขยายสัญญากัปตันทีมบรูโน่ แฟร์นันเดสออกไปจนถึงปี 2027 และพ่วงออปชั่นที่สามารถขยายได้อีก1ปีหลังจากนั้นข้อมูลอ้างอิงจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ไม่ได้ระบุตัวเลขค่าเหนื่อยว่าเท่าไหร่แต่ใช้คำว่าสูงระดับท็อปของสโมสรนะครับซึ่งว่ากันตามตรงแล้วแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเองก็คงไม่ได้ติดขัดอะไรถ้าบรูโน่ แฟร์นันเดสจะได้รับค่าเหนื่อยสูงๆเนื่องจากตลอดเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมบรูโน่ก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นมาตลอดถึงความทุ่มเทและความรักที่มีให้กับสโมสรถือเป็นข่าวดีต่อเนื่องด้วยนะครับพอรอบวันวันนี้ก็ปิดดีลขาเข้าได้เพิ่มอีก2รายนั่นคือนุสแซมมาซาวีและมัตไทเดลิกที่คาดการณ์กันว่าน่าจะมีวาระเปิดตัวภายในสัปดาห์นี้ด้วยเพราะพรีเมียร์ลีกกำลังจะเปิดแล้วในสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงแม้จะเปิดหัวซีซั่นไม่สวยกับการพ่ายคู่อริร่วมเมืองในเกมชิงโลกคอมมูนิตี้ชิลด์แต่ภาพรวมเชื่อว่าไม่ได้มีแฟนบอลปีศาจแดงเสียใจหรือเสียดายอะไรมากเท่าไหร่อีกทั้งในรายละเอียดการพ่ายแพ้สื่อต่างประเทศก็ชี้ว่ามันมีแง่มุมที่ดีให้เห็นว่าทีมของเอริกเทนฮากดูจะเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดต่างๆที่เคยมีและพยายามปรับแก้ไขให้ดีขึ้นสอดรับกับทิศทางการให้สัมภาษณ์หลังเกมของตัวเอริกเทนฮากเองที่เลือกจะมองว่าแม้จะเป็นฝ่ายปราชัยแต่มีอะไรหลายอย่างที่เชื่อได้ว่าทีมจะก้าวหน้ามากขึ้นได้เพราะตลอดทั้งเกมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเขาไม่ใช่สู้ไม่ได้แต่สามารถสู้และสร้างจังหวะคุกคามเข้าหาแมนซิตี้ได้ตลอดแต่ก็แน่นอนนะครับว่าความพ่ายแพ้ไม่ใช่เรื่องดีไม่ว่าจะแพ้ใน 90 นาทีหรือแพ้จากการโดนลูกโทษมันก็คือความพ่ายแพ้และไม่ตรงตามมาตรฐานที่เอริกเทนฮากมักย้ำเสมอว่าทุกเกมการแข่งขันที่ลงเล่นพวกเขาคาดหวังชัยชนะเสมอซึ่งเอริกเทนฮากก็ต้องการให้ลูกทีมนำเอาความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นแรงบันดาลใจที่จะลงเล่นเพื่อชัยชนะในฤดูกาลที่กำลังจะเปิดขึ้นคุณต้องรู้สึกถึงความเจ็บปวดคุณต้องได้รับพลังงานจากมันเพื่อเปลี่ยนไปเป็นฤดูกาลที่จะประสบความสำเร็จและก็เช่นกันที่จะต้องรับเอาแง่มุมเชิงบวกจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมที่มีระบบการเล่นกับบอลและมีการ pressing ที่ดีซึ่งเราทำได้เราสู้กับทีมที่มีการ pressing ดีเยี่ยมได้อย่างน่าชื่นชมและผมพอใจมากหลังผ่านเกมไปครึ่งชั่วโมงเราทำให้เห็นว่าเราแข่งขันในระดับเดียวกันเราสู้และเราสู้ด้วย passion ที่ดีซึ่งเป็นสิ่งที่เราเรียกร้องจากผู้เล่นเสมอมันคือจุดดีที่เราสามารถนำไปใช้ในเกมเปิดซีซั่นที่จะพบกับฟูลแลมได้อย่างแน่นอนขณะเดียวกันเอริกเทนฮากยังได้แสดงความยินดีที่กลับมาสู่ฤดูการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งซึ่งหมายถึงการได้กลับมาพบกับแฟนบอลที่ตัวกุนซือดัตเอ่ยปากว่าคิดถึงสุดๆและได้กล่าวไปยังทีมงานที่เอริกเทนฮากใช้นิยามว่าเป็นกลุ่มทีมงานที่ยอดเยี่ยมพวกเราต่างทำงานกันอย่างหนักและเรามีทีมที่มีความสามารถในการแข่งขันนั่นเป็นความรับผิดชอบของพวกเราทั้งหมดเริ่มต้นที่ผู้เล่นที่ต้องพร้อมเสมอจากนั้นคือทีมงานที่ทำงานร่วมกับพวกเขาสนับสนุนพวกเขาทำให้พวกเขาฟิตสมบูรณ์และรักษาระดับความฟิตนั้นไว้ให้คงที่ผมพูดเสมอว่าเมื่อไรก็ตามที่ทีมเราสมบูรณ์เราก็มีทีมที่ดี นอกจากนี้เอริกเทนฮากยังได้ฝากถึงแฟนบอลด้วยว่านับจากนี้มันคือการเปิดยุคสมัยกับพลังงานใหม่ๆที่มาพร้อมฤดูการแข่งขันใหม่เราได้เริ่มต้นฤดูกาลใหม่แล้วอย่างเป็นทางการและผมพอใจมากกับโครงสร้างใหม่ๆซึ่งเราทำงานร่วมไปด้วยกันได้ดีมากๆทีมก็ทำได้ดีมาตลอดเพียงแค่ผมคิดว่าเรายังสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อีกตั้งแต่เริ่ม pre-season มาจนวันนี้เรามีแต่รับสิ่งดีๆเข้ามาเรายกระดับก้าวหน้าขึ้นมาและทำได้เฉียบขาดมากขึ้นทั้งการเล่นในฝั่งของเราเองและฝั่งเขตโทษคู่แข่งถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นได้อีกเราก็จะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จได้ควันหลงจากเกม Community Shield ยังมีในส่วนของความเป็นไปของคาเซมิโร่ที่กลับมาเข้ารูปเข้ารอยที่น่ายำเกรงมากขึ้นอีกครั้งท่ามกลางคำถามมากมายมาตลอดว่าอนาคตของเขาในโรงละครแห่งความฝันจะยังทอดยาวไปอีกหนึ่งฤดูกาลหรือไม่ซึ่งจากความเป็นไปที่เกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลสังเกตได้ไม่ยากก็คือคาเซมิโร่ดูจะมีความมุ่งมั่นมากขึ้นและมีสภาพร่างกายที่ดูสมบูรณ์มากขึ้นตัวเอริกเทนฮากเองก็ถูกถามเกี่ยวกับประเด็นของคาเซมิโร่เอาไว้เช่นกันและเขาก็กล่าวตอบว่าคาเซมิโร่ได้ร่วมอยู่ในช่วง pre-season และทำให้เขากำลังอยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์อย่างมากนอกจากนี้การที่เราทำงานในฐานะทีมร่วมกันได้ดีขึ้นมีส่วนมากที่ทำให้คาเซมิโร่ทำงานของเขาได้ง่ายมากขึ้นทำให้เขาสามารถนำเอาทักษะที่เขามีมาใช้และจะเห็นเลยว่าเขามีอิทธิพลสำคัญต่อเกมและทีมของเราจริงๆโดยนั่นคือคำกล่าวของเอริกเทนฮากส่วนหนึ่งหลังเกมนะครับแต่หลังจากนั้นในการสัมภาษณ์กับสถานีวิทยุอีกแห่งหนึ่งเอริกเทนฮากก็ยังได้พูดถึงคาเซมิโร่ต่อเนื่องอีกว่าเขาเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราและทั้งทีมไม่ว่าจะเป็นในยามบุกหรือตั้งรับเราทำงานส่วนนั้นด้วยกันเป็นทีมอย่างแท้จริงสำหรับคาเซมิโร่ก็อย่างที่แฟนบอลเราทราบกันดีเขามีผลงานในซีซั่น 2023-24 ที่ไม่สู้จะน่าจดจำมากนักและถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักหน่วงตลอดเกี่ยวกับสภาพร่างกายที่ถูกตั้งคำถามว่าไม่น่าจะไหวพอในการยืนระยะเล่นกับความเข้มข้นของลีกอังกฤษเรียกได้ว่าทำเอาเสียผู้เสียคนและเสียเครดิตยอดดาวเตะไปไม่ใช่น้อยสำหรับคาเซมิโร่ในซีซั่นก่อนนี่จึงอาจเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เขาน่าจะมีไฟในตัวเองที่ต้องการจะสู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเพื่อเป้าหมายคือการกอบกู้ศักดิ์ศรีของตนเองคืนกลับมาให้ได้ใหม่อีกทั้งหากสมมติเขาย้ายทีมไปในตลาดรอบนี้จริงๆมันก็จะทำให้เขารู้สึกเหมือนมีอะไรติดค้างคาใจและนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากพอที่เขาเลือกจะอยู่ต่อกับทีมนั่นเองครับต่อที่เนื้อหาจากเดอะไทม์ทำสัมภาษณ์ของเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของสโมสรร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดในข้อเท็จจริงที่น่าสนใจและถือเป็นการกระตุกสติแฟนบอลปีศาจแดงให้ยอมรับความจริงในสถานะของทีมที่กำลังเป็นอยู่แน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีฐานแฟนคลับมากที่สุดในโลกและน่าจะมากที่สุดแล้วในบรรดาสโมสรกีฬาที่มีผมเคยได้ยินคำที่มีคนพูดไว้ 10-12% ของคนบนโลกนี้คือแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงในแง่ที่มีความรู้สึกร่วมไปกับสโมสรนี้ตัวเลขนั้นมันก็น่าจะหลักพันล้านคนซึ่งมันสะท้อนว่านี่เป็นองค์กรที่ใหญ่มากๆแต่สโมสรแห่งนี้หลงทิศหลงทางไปในช่วง 10-11 ปีที่ผ่านมาพวกเขาควรอยู่ในสถานะลุ้นแชมเปี้ยนลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกทุกๆปีแต่พวกเขาไม่สามารถทำมันได้นี่คือความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากๆในการพาสโมสรกลับสู่จุดที่สมควรต้องอยู่ให้ได้อีกครั้งยูไนเต็ดควรเป็นทีมในระดับท็อป 8 ของยุโรปนั่นคืออย่างน้อยนะเพราะถ้าทำไม่ได้ก็คาดหวังการประสบความสำเร็จไม่ได้ ณวันนี้เรามีทีมงานใหม่เป็นทีมงานหลังบ้านที่มีความสามารถยอดเยี่ยมซึ่งผมคิดว่าเราไม่ได้ยกเครื่องอะไรมากเกินไปนักหรอกเพราะก่อนอื่นเลยคุณต้องเริ่มจากยอมรับความจริงที่ว่าเราต้อง reset ทุกอย่างใหม่หมดและนั่นคือสิ่งที่เราได้เริ่มทำไปแล้วขณะที่เอริกเทนฮากผมพูดได้ว่าเขาเป็นคนที่ดีมากและเขาได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดแต่ในบางครั้งบางทีเขาทำหลายอย่างมากเกินไปผมหมายถึงเขาต้องทั้งจัดการทีมและก็ต้องซ่อมหลังคาที่รั่วไปด้วยพร้อมกันแบบนั้นอย่างที่บอกครับคำพูดของเซอร์จิมแรดคลิฟถือว่าดึงสติแฟนบอลได้มากเพราะถ้าจับริ้วรอยคำพูดดีๆจะเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันสำคัญมากที่ต้องใช้เวลาเพื่อให้กระบวนการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่มีได้ทำงานให้เกิดผลที่มันไม่ใช่ผลลัพธ์ในชั่วข้ามวันกับวรรคสุดท้ายที่เกี่ยวกับเอริกเทนฮากนั้นว่ากันตามตรงแล้วมันสามารถเป็นคำพูดที่ส่งผ่านไปคำขอโทษถึงกุนซือแทบทุกคนที่เคยจับงานนี้มาก่อนหน้าเอริกเทนฮากด้วยเช่นกันนะครับจะพูดว่าแมนยูไนเต็ดติดค้างคำขอโทษกุนซือทุกคนหลังยุคท่านเซอร์เป็นต้นมาก็ว่าได้เพราะไอการที่สโมสรปล่อยให้คนเป็นผู้จัดการทีมต้องแบกรับสิ่งต่างๆไว้เพียงลำพังมันไม่ได้เพิ่งมาเกิดขึ้นในยุคของเอริกเทนฮากเท่านั้นแต่เกิดขึ้นมาทุกยุคสมัยกุนซือดังนั้นเอริกเทนฮากจึงถือได้ว่าค่อนข้างโชคดีอย่างมากที่เข้ามาอยู่ในช่วงรอยต่อไทม์ไลน์ที่สโมสรถูกก่อนเซาะบ่อนทำลายจากฝ่ายบริหารที่ไม่เอาไหนมาจนแทบจะเรียกว่าไม่มีอะไรเหลือให้ผุพังอีกแล้วและเมื่อไม่มีอะไรให้ผุพังอีกตามธรรมชาติมันก็คือการถึงจุดต่ำสุดที่ไม่มีทางจะต่ำไปกว่านี้ได้อีกนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สิ่งต่างๆมันจะต้องดีขึ้นโดยเอริกเทนฮากได้มาอยู่ในจุดคาบเกี่ยวไทม์ไลน์นี้พอดีแต่ทั้งนี้ตัวของเอริกเทนฮากก็มีสิ่งที่เขาต้องพิสูจน์และสู้เช่นกันเนื่องจากตำแหน่งงานของเขาก็หาใช่ว่าถูกการันตีจากคำพูดของเซอร์จิมแรดคลิฟในทำนองที่เข้าอกเข้าใจดังกล่าวจะเรียกว่าตอนนี้ฝ่ายบริหารรับรู้และเข้าใจมากขึ้นก็ได้เพียงแต่ถ้าผลงานในภาพรวมยังไม่มีแนวโน้มกระเตื้องขึ้นมาทั้งที่มีการจัดสรรสิ่งต่างๆแยกเป็นระบบระเบียบแล้วสุดท้ายถ้าทำไม่ได้เทนฮากก็คือหน้าฉากที่ต้องรับผิดชอบไปอยู่ดีนั่นเองล่ะครับขณะที่ในส่วนความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากตลาดซื้อขายรายงานที่มีออกมาใหม่เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวทางแผนงานที่จะลงไปหาผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าอีกคนและเป้าหมายคืออีแวนเฟอร์กูสันเจ้ายักษ์หน้าเป้าจากไบรตันซึ่งไม่ใช่ชื่อที่แปลกใหม่อะไรเพราะถ้าจำกันได้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่ตลาดปี 2023 เพียงแต่ข่าวนี้ที่ทางข่าวมาดูมีน้ำหนักมากขึ้นเพราะทีมงานบริหารของปีศาจแดงเป็นอีนอตกรุ๊ปที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีกลยุทธ์การเดินงานในตลาดซื้อขายผู้เล่นที่น่าสนใจและเป็นไปอย่างมีมาตรฐานมากขึ้นแต่เงื่อนเวลาว่าจะเป็นตลาดหน้าร้อนคราวนี้เลยหรือครั้งหน้ายังคงเป็นปริศนานะครับเพราะข้อมูลจากสื่อต่างประเทศบอกว่ามีความเป็นไปได้ทั้ง2อย่างขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เหลือในตลาดรอบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถปล่อยผู้เล่นได้อีกล็อตที่จะระดมเงินเข้ามาเพิ่มได้มากน้อยขนาดไหนหมายความว่าถ้าสามารถระบายผู้เล่นได้อีกสักชุดหนึ่งพร้อมเงินก้อนเข้ามาสักก้อนหลังเดินดิวกองกลางแล้วก็จะแวะไปหาอีแวนเฟอร์กูสันในตลาดรอบนี้ก็เป็นได้ส่วนค่าตัวถูกระบุว่าอยู่ที่50ล้านปอนด์ซึ่งจะมองว่าแพงก็แพงแต่ถ้าดูจากอายุที่ยังไม่มากอายุใช้งานเหลือสบายๆตัวเลข50ล้านปอนด์ก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลแต่เชื่อว่าน่าจะสามารถต่อรองกันได้ถ้ามีการเจรจากันดีๆครับ